สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน148ตอน1ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ถังวูตงตกตะลึงเล็กน้อยเธอเป็นเด็กผู้หญิงแต่เธอยังเด็กและยังไม่ได้แต่งงานแม้ว่าเธอจะใช้เวลาทั้งหมดกับฮั่วอวีเฮ่าแต่พวกเขาก็ไม่เคยทำอะไรเลยเธออุ้มเด็กชายตัวเล็กๆโดยไม่รู้ตัวและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลและตื่นตระหนกเพราะเธอไม่รู้วิธีที่จะอุ้มเขาบางทีความรุ่งโรจน์ของผู้หญิงเริ่มแสดงหลังเพราะเด็กน้อยหยุดร้องไห้ทันทีเมื่ออยู่ในอ้อมแขนของเธอ เขากระพริบตาโตจ้องถังวูตงและเอานิ้วชี้ปิดปากเขาดูอยากรู้อยากเห็นมากเทพสุริยันตงถวายหาใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นว่าเด็กชายไม่ได้ร้องไห้อีกต่อไปแล้วนะนมจู่ๆเด็กน้อยก็พูดขึ้นใบหน้าของถังวูตงเปลี่ยนเป็นสีแดงและเด็กน้อยก็ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้พูดอะไรเขากางมือเล็กๆของเขาออกเพื่อคว้าเสื้อของเธอยังมีคนมากมายอยู่รอบตัวเธอและถังวูตงก็กรีดร้องออกมาดังๆทันทีฮั่วอวีเฮ่าเองก็ตกใจเช่นกันเขาไม่ลังเลเลยที่จะรับเด็กน้อยจากอ้อมกอดของถังวูตงเพราะเขารู้ดีว่าร่างของถังวูตงมีผนึกลึกลับอยู่หากเด็กน้อยเผลอแตะโดนบริเวณที่ไม่ควรแตะต้องเข้าโดยบังเอิญมันอาจก่อให้เกิดการตอบสนองของพลังที่รุนแรงซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เด็กอายุเพียง1 ขวบจะสามารถทนรับได้แน่อุบเด็กชายตัวเล็กไม่ได้สิ่งที่ต้องการจึงเริ่มร้องไห้ออกมาอีกครั้งเสียงดังลั่นฮั่วอวีเฮ่าไม่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมาก่อนเขาไม่รู้เลยว่าควรทำอย่างไรมือไม้ของเขาเก้ๆกังๆไปหมดขณะพยายามตบหลังเด็กเบาๆเพื่อปลอบให้เงียบลงแต่สิ่งที่น่าแปลกคือหลังจากฮั่วอวีเฮ่าตบหลังเขาไป2-3 ครั้งเด็กน้อยกลับหยุดร้องไห้เขาเงยหน้าขึ้นจ้องมองฮั่วอวีเฮ่าด้วยดวงตากลมโตสีดำใสวาวราวกับอัญมณีใบหน้ากลมเล็กๆแก้มอวบๆหน้าหยิกทำให้ใครเห็นก็อดยิ้มไม่ได้ความน่ารักของเด็กคนนี้แทบทำให้บรรยากาศรอบตัวอ่อนลงทันทีและไม่รู้เพราะอะไรขณะที่ฮั่วอวีเฮ่ามองลึกลงไปในดวงตาคู่นั้นเขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างในใจความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้แล่นผ่านหัวใจของเขาอย่างรวดเร็วนี่คือลูกของจูจือหวาเด็กชายร้องขึ้นอีกครั้งราวกับไม่พอใจเสียงร้องนั้นเรียกสายตาทุกคู่ให้หันกลับมามองทันทีตำหนักเทพตะวันกระซิบถามด้วยเสียงหงุดหงิด เราจะทำยังไงดีเขาเสียงดังมากจะให้ข้าสลบเขาซะเลยไหมถังหูตรงขมวดคิ้วทันทีเขาเป็นแค่เด็กนะท่านพูดอะไรแบบนั้นได้ยังไงถ้าเขาเป็นอะไรร้ายแรงขึ้นมาจะทำยังไงฮั่วอวีเฮ่าพยายามคิดหาวิธีปลอบเขาอีกครั้งชายดำพูดขึ้นทันทีเขาคงหิวแน่ๆแต่ทารกแบบนี้คงอยากดื่มนมใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้สายตาทุกคู่หันไปจ้องถังหูตรงพร้อมกันใบหน้าของเธอแดงระเรื่อทันทีทำไมทุกคนถึงมองข้าแบบนั้นข้าไม่มีอะไรให้เขากินหรอกนะหนึ่งในโตหลัวผู้มีประสบการณ์มากกล่าวขึ้นอย่างใจเย็นเด็กคนนี้น่าจะอายุประมาณ1 ปี 3 เดือนเขาควรกินอาหารอ่อนๆได้แล้วถึงจะยังดื่มนมได้อยู่ก็เถอะแต่ไม่จำเป็นต้องพึ่งนมอย่างเดียวตอนนี้พวกเรายังอยู่ห่างจากเมืองเรเดียนมากเราควรหาอะไรให้เขากินก่อนเถอะอย่างน้อยเขาจะได้สงบลงบ้างใช่ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีทางเลือกจริงๆโต้หลัวพูดด้วยสีหน้าละอายเล็กน้อยหลังจากถูกถังหูตรงตำหนิ เขารู้ดีว่าคำพูดของเขามารุนแรงเกินไปเด็กน้อยคนนี้อายุไม่ถึง1 ปีด้วยซ้ำพอได้คิดทบทวนเขาก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันทีความรู้สึกอึดอัดและสำนึกผิดทำให้เขารีบตอบตกลงโดยไม่ลังเลอีกต่อไปทุกคนค่อยๆลงมาจากท้องฟ้าหยุดพักอยู่บนเนินเขาที่รกร้างและเงียบสงบสายลมพัดเย็นผ่านพุ่มไม้แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำเพราะไม่มีใครในที่นี้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กเลยแม้แต่คนเดียวสุดท้ายหน้าที่นั้นก็ตกเป็นของฮั่วอวีเฮ่าโดยปริยายเขาเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับผิดชอบเองทั้งหมดเพราะไม่ว่าอย่างไรเด็กคนนี้คือบุตรชายของจูจือและนั่นก็เพียงพอแล้วที่เขาจะต้องปกป้องให้ถึงที่สุดตอนนี้ฮั่วอวีเฮ่ารู้ดีว่าเขาไม่สามารถไปต่อกรกับเหล่าอสูรกิติมศักดิ์ได้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือรอให้ภารกิจนี้จบรอจนพวกเขาออกจากอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างปลอดภัยเด็กน้อยคนนี้ยังไร้เดียงสาเกินไปที่จะต้องรับผิดชอบต่อความบาปของผู้เป็นพ่อเพราะฉะนั้นเขาจะต้องปกป้องเด็กคนนี้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามในป่าแห่งนี้ไม่มีอาหารหรูหราหรือสิ่งใดเลิศรสเลยฮั่วอวีเฮ่าจึงต้มน้ำเล็กน้อยแล้วใส่อาหารแห้งลงไปให้เด็กชายได้กินแม้จะเป็นเพียงของง่ายๆแต่เด็กน้อยกลับกินอย่างมีความสุขเสียงร้องไห้ที่ดังอยู่ตลอดก่อนหน้านี้ก็เงียบลงในทันทีดวงตากลมโตสีดำของเขาจ้องมองฮั่วอวีเฮ่าไม่วางตาราวกับมองเห็นโลกทั้งใบอยู่ในนั้นสิ่งที่ทุกคนเห็นชัดเจนคือเด็กคนนี้ไม่เพียงกินได้ดีเขายังเดินได้ด้วยแม้จะยังเดินงนเงนไม่มั่นคงนักแต่เขาก็สามารถก้าวเท้าไปมาได้ด้วยตัวเองเด็กชายที่น่าจะเป็นชูหยุนหานคนนี้ดูไม่หวาดกลัวคนแปลกหน้าเลยหลังจากอิ่มเขาก็ยิ้มกว้างราวกับแสงอาทิตย์แรกยามรุ่งสางรอยยิ้มของเขาทำให้เหล่าโตหลัวที่เคร่งเครียดตลอดเวลาต้องเผลอยิ้มกลับด้วยความเอ็นดูช่างเป็นเด็กที่น่ารักและบริสุทธิ์เหลือเกินเด็กน้อยค่อยๆเดินต่อแต่เข้ามาหาฮั่วอวีเฮ่าอีกครั้งเขาเงยหน้าขึ้นจ้องอย่างตั้งใจดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยประกายความไร้เดียงสาและความอบอุ่นที่แปลกประหลาดแล้วทันใดนั้นเองเสียงเล็กๆใสๆก็เปล่งออกมาด้วยความชัดเจนที่ทำให้ทุกคนในบริเวณนั้นนิ่งค้างพ่อ ฮั่วอวีเฮ่าแทบจะกระโดดขึ้นด้วยความตกใจคำว่าพ่อจากปากเด็กชายตัวน้อยทำให้เขานิ่งค้างไปชั่วขณะเขาไม่ใช่คนแปลกหน้ากับคำนี้เสียทีเดียวเพราะครั้งหนึ่งหญิงสาวแห่งหิมะก็เคยเรียกเขาเช่นนั้นทว่าในตอนนั้นเขากลับรู้สึกทั้งเขินและอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกแต่คราวนี้ต่างออกไปเสียงใสๆที่เรียกเขาด้วยความไร้เดียงสานี้กลับทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวอย่างประหลาดมันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่เกินจะอธิบายได้เหมือนเส้นด้ายแห่งโชคชะตาที่มองไม่เห็นได้ผูกพันเขากับเด็กชายคนนี้เอาไว้ตั้งแต่แรกฮั่วอวีเฮ่าผู้เป็นเจ้าของดวงตาแห่งโชคชะตารู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเขาสัมผัสได้ถึงพลังแห่งกรรมที่ลึกลับราวกับโชคชะตาของทั้งคู่ได้ไขว้กันตั้งแต่ยังไม่รู้จักชื่อของกันและกันเขามองใบหน้าเล็กๆนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างอบอุ่นเจ้าชื่ออะไรล่ะเขาถามพลางอุ้มเด็กชายขึ้นมาแนบอกเสียงหัวเราะเล็กๆดังแผ่วในลำคอของเด็กก่อนที่คำตอบจะตามมาอย่างชัดเจนเกินคาดหยุนฮานเด็กน้อยตอบเสียงใสคำพูดสั้นๆนั้นทำให้ฮั่วอวีเฮ่าประหลาดใจอีกครั้งเด็กวัยเพียง1 ขวบกลับสามารถออกเสียงได้ชัดเจนขนาดนี้มันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นี่คือผลของสายเลือดพิเศษที่เขาสืบทอดมาจากแม่ของเขาจูจือโดยไม่รู้ตัวฮั่วอวีเฮ่าโน้มตัวลงจูบเบาๆบนแก้มอวบอิ่มของเด็กชายผิวของหยุนฮานนุ่มนวลเหมือนหิมะและความรู้สึกนั้นทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นอย่างประหลาดเด็กน้อยหัวเราะเสียงใสฮิฮิฮิพลางขยับตัวหนีเพราะจักจี้เสียงหัวเราะนั้นทำให้ฮั่วอวีเฮ่าหัวเราะตามอย่างอดไม่ได้ทั้งวูตงที่ยืนดูอยู่ใกล้ๆก็อดยิ้มตามไม่ได้เธอเดินเข้ามาและพูดหยอกล้อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนดูเหมือนว่าคุณจะเก่งเรื่องเด็กๆนะคุณฝึกมาหรือไงฮั่วอวีเฮ่าหัวเราะเบาๆอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นพรสวรรค์โดยธรรมชาติก็ได้เขามองหน้าถังวูตงแล้วพูดต่อด้วยแววตาอบอุ่นบางทีในอนาคตข้าอาจเป็นพ่อที่ดีได้เมื่อเรามีลูกของเราเองทั้งวูตงหน้าแดงจัดเมื่อได้ยินคำพูดของฮั่วอวีเฮ่าแก้มของเธอร้อนเผาราวกับไฟไม่แต่ก็ไม่อาจละสายตาจากแววตาอ่อนโยนของเขาได้เลยดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธออย่างเงียบงันความสุขที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆอธิบายทันใดนั้นเสียงเล็กใสๆก็ดังขึ้นแทรกความเงียบของทั้งคู่พ่อข้าเด็กน้อยหยุนฮานเงยหน้าขึ้นพร้อมกับจ้องถังวูตงด้วยสายตาจริงจังเกินวัยดวงตากลมโตคู่นั้นทำให้ทุกคนถึงกับชะงักถังหูตงหัวเราะออกมาเบาๆพลางพูดพ่อของเจ้าตอนนี้ไม่อยู่ที่นี่หรอกเขาเธอหยุดกระทันหันคำพูดนั้นเหมือนมีบางสิ่งบีบรัดหัวใจเธอก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วเหลือบมองฮั่วอวีเฮ่าด้วยแววตาเศร้ารอยยิ้มบนใบหน้าของฮั่วอวีเฮ่าก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกันเขาไม่พูดอะไรต่อเพียงแค่เอื้อมมือไปลูบศีรษะเล็กๆของซูหยุนฮานอย่างแผ่วเบา แววตาของเขาอ่อนโยนจนแทบจะละลายหัวใจของทุกคนที่เห็นเวลาผ่านไปนานเด็กชายตัวน้อยค่อยๆผล็อยหลับไปในอ้อมแขนของฮั่ววีเฮ่าหลังจากเล่นจนเหนื่อยทุกคนได้แต่มองภาพนั้นอย่างเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรอีกจนเมื่อพวกเขาเริ่มออกเดินทางต่อบรรยากาศรอบกลุ่มกลับแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงันที่กดดัน เหล่าโตหลูบินด้วยความเร็วสูงเหนือแนวภูเขาและผืนป่ากว้างใหญ่ของจักรวรรดิสุริยันจันทราการหลบหนีครั้งนี้ไม่ง่ายเลยแต่ด้วยพลังการตรวจจับจิตวิญญาณที่เหนือชั้นของฮั่ววีเฮ่าเขาพาทุกคนฝ่าแนวป้องกันและกับดักทั้งหมดออกมาได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยเส้นทางกลับสู่เทือกเขามิงโตค่อยๆปรากฏตรงหน้าเมื่อเท้าของพวกเขาแตะพื้นบนยอดเขาหลักในที่สุดทุกคนก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกแม้ว่าภารกิจครั้งนี้จะไม่สมบูรณ์แบบนักแต่พวกเขาก็สามารถทำสำเร็จได้ครึ่งหนึ่งพวกเขาทำให้จักรพรรดิซูเทียนรันแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราบาดเจ็บสาหัสและยังนำรัชทายาทซูหยุนฮานกลับมาได้แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือร่างของโตหลัวผู้ยิ่งใหญ่บางคนจะไม่มีวันกลับมาสู่ดินแดนนี้อีกต่อไปชีวิตของพวกเขาได้สิ้นสุดลงในสงครามครั้งนั้นตลอดกาลดยุพยัคฆ์ขาวต้อนรับพวกเขาเป็นการส่วนตัวเขาจ้องมองการแสดงออกที่เคร่งขรึมของทุกคนและดวงตาของเขาก็หม่นลงเมื่อเขาไม่เห็นตู้บูซื่อดยุพยัคฆ์ขาวหันไปหาฮัวยูฮาวเมื่อพวกเขาเดินมาถึงเต็นท์ผู้บัญชาการบอกข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้นยูฮาวฮัวยูฮาวพยักหน้าเขายังคงอุ้มสุหยุนฮานไว้ในอ้อมแขนและเด็กน้อยก็หลับสนิทเขาเล่าทุกอย่างที่เขาเห็นในภารกิจนี้อย่างละเอียดทันทียกเว้นว่าเขาไม่ได้บอกกับพยัคฆ์ขาวเกี่ยวกับหนังสือร่างกายที่ตัวหลัวมอบให้เขาดยุพยัคฆ์ขาวหลับตาลงอย่างเจ็บปวดหลังจากฟังรายงานของเขาร่างโตหลัวได้ตระหนักถึงความปรารถนาของเขาเขาบอกข้าก่อนที่ทุกคนจะจากไปเขาไม่สามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเก่าและเขาต้องการใช้กำลังเต็มที่เพื่อลอบสังหารจูเทียนหรันในภารกิจนี้เมื่อก่อนข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและดูเหมือนว่าเขาวางแผนเรื่องนี้มานานแล้วทุกคนก้มหน้าลงด้วยความเศร้าโศกโดยเฉพาะบุคคลที่น่าเกรงขามจากนิกายกายาการตายของกายาตัวหลัวนั้นหมายถึงความล่มสลายของนิกายกายาอย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากนี้ยังมีชนชั้นสูงจำนวนมากเสียชีวิตในสงครามและนิกายกายาก็อาจจะไม่ได้ฟื้นคืนพละกำลังแม้จะผ่านไปหลายร้อยปีก็ตามในที่สุดดยุพยัคฆ์ขาวก็มองไปที่ชูหยุนฮานซึ่งยังอยู่ในอ้อมแขนของหัวยูฮาวแววตาของเขาดูซับซ้อนการจับตัวองค์ชายใหญ่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเขาเป็นวีรบุรุษและกล้าหาญมาตลอดชีวิตแต่ตอนนี้เขากำลังใช้เด็กคนนี้ข่มขู่จักรวรรดิสุริยันจันทรา เขาไม่เต็มใจที่จะทำแบบนั้นเลยแต่จักรวรรดิจันทรานั้นทรงพลังเกินไปและถ้าพวกเขาไม่มีแผนการที่จะตอบโต้ดยุพยัคฆ์ขาวก็ไม่มั่นใจว่าจะปกป้องอาณาเขตของตัวเองได้เลยในเมื่อจักรวรรดิจันทรานั้นโหมกระหน่ำลงมาใส่พวกเขาเหมือนพายุฝนฟ้าคะนองฮัวยูห่าวหันไปมองพยัคฆ์ขาวด้วยใบหน้าที่สงบนิ่งพวกเราจะทำยังไงกับเด็กคนนี้ดีท่านวางแผนจะทำอะไรกับเขาคำที่เขาใช้คือท่านไม่ใช่เราดวงตาของขุนนางพยัคฆ์ขาวเต็มไปด้วยความลังเลและพูดขึ้นคุณมีข้อเสนอแนะอะไรหรือยังฮัววิวีหาวกล่าวอย่างไม่ลังเลสงครามเป็นเรื่องของผู้ชายมันไม่เกี่ยวกับเด็กไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาก็ยังเป็นเด็กพวกเราเป็นบุรุษที่มีเกียรติเราจะใช้เด็กน้อยมาขู่ศัตรูได้อย่างไรนั่นมันไม่ดีเลยสักนิดอีกอย่างจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราเป็นบุคคลพิเศษการลักพาตัวองค์ชายรัชทายาทจะไม่มีความหมายอะไรเพราะเขายังไม่ตายเขามีองค์ชายหนึ่งทำไมเขาจะแบกรับองค์ชายอีกไม่ได้คำพูดของโฮวิเห่านั้นแม่นยำมากหากตู้ปู่สือและโต้หลัวลอบสังหารซูเทียนหรันได้สำเร็จ อาณาจักรทั้งสามของทวีปก็จะไม่ต้องลงมือ หากจับตัวองค์รัชทายาทได้จักรวรรดิจันทราจะตกอยู่ในความวุ่นวายเพราะทุกคนจะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงบัลลังก์จักรวรรดิจันทรานั้นไม่มีผู้นำและผู้ปกครองก็ไม่มีทายาทใครจะไม่อยากปกครองอาณาจักรที่ทรงพลังเช่นนี้กันแต่ชูเทียนรันยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นจักรวรรดิจันทราตะวันจึงไม่มีทางที่จะวุ่นวายได้ขนาดนั้นการลักพาตัวองค์ชายใหญ่ในสถานการณ์เช่นนี้อาจไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเว้นเสียแต่ว่าชูเทียนรันให้ความสำคัญกับบุตรชายของเขาเป็นอย่างมากและยินดีที่จะจ่ายราคาแพงเพื่อเขามิฉะนั้นถ้าเขาทอดทิ้งองค์ชายใหญ่จริงๆทุกสิ่งที่ทุกคนทำจะไร้ความหมายเจ้าหมายความว่าจับองค์ชายรัชทายาทไปก็ไม่มีประโยชน์อย่างนั้นหรือจู่ๆสุริยันโต้หลัวก็เอ่ยขึ้นเสียงของเขาดังกว่าเดิมเล็กน้อยพวกเขาทำการลักพาตัวองค์ชายรัชทายาทมาอย่างหนักแม้คำพูดของหัวยูเฮาจะฟังดูมีคุณธรรมแต่เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวหลัวอีกคนที่ร่วมมือกับสุริยันโต้หลัวในการจับตัวองค์ชายรัชทายาททุกคนต่างมีสีหน้าไม่พอใจหัวยูเฮาส่ายหัวข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณไม่พอใจแต่ถ้าข้ารู้ว่าเป้าหมายของภารกิจเราคือเด็กคงไม่มีอะไรมาโน้มน้าวให้ข้ามีส่วนร่วมเทพสุริยันโต้หลัวจ้องมองเขาอย่างเย็นชาและกล่าวเด็กน้อยพ่อของเด็กคนนี้คือคนที่สั่งการกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราให้กวาดล้างจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า